ตื่นเต้นมาก คือเป็นรถตัวเองแล้วก็แบบหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือรถของเรานะคะ ที่รอรับ ป๊าด ก็คือแบบพอเจิมรถเสร็จก็คือลมแรงมากรู้สึก แสดงว่ารถเราต้องขังแน่ๆค่ะทุกคน รถเราต้องขัง เว้ยมันไม่ขึ้นหาลากแค่ เอาไปถ่ายมันเอาไปทำยูทูบเบอร์โดยเฉพาะ
มันเหี่ยสปอยเหี่ยสุดแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมะจัดให้กับครูมะจัดให้นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปรับลูกสาวกันค่ะทุกคนใช่ไหมลูก สวัสดีครับอ้าปากสิ อ้าปาก อ้าปากสิ เฉย วันนี้นะคะเรามีเลิกรับรถ9:09นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันที่โชว์รูมนะคะว่าเราเอารถรุ่นอะไรค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ BMW สาขารังสิตนะคะทุกคนตามมาเลยกันค่ะ ตอนนี้นะคะรถก็คือเตรียมรับมอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราแค่รอเวลาฤกษ์งามยามดีนะคะ เรารับรถเวลา 9:09 ค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนคือรถของเรานะคะ ที่รอรับ นี่นะคะคือพี่เซลล์ของเรานะคะ พี่ปอนค่ะ
ครับ
ดูแลดีมาก ใครนะคะที่จะซื้อ BM นะคะ แนะนำเลยค่ะพี่ปอนค่ะ
ยินดีเลยนะ
ค่ะ
<laughs>
วันนี้รับรถยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวทำเอกสารแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับจะมาเวลาประมาณสัก9
เลยรอไฟแนนซ์
โมงพอดีแล้วเดี๋ยวพอเซ็นเสร็จเนี่ยเดี๋ยว9:09ก็เดี๋ยวทำเลิกพิธีก่อน
โอเค โอเครถต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ไหมคะหรือว่าเอาไว้
ใช่ก็เดี๋ยวเดินมาจอดตรงนี้ครับพอดีมี 3 คันเลิกดีตรุษจีนพอดีครับ
อ๋อ โอเค อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอดูตอนรับรถค่ะ
อ่า แล้วปกติแล้วก็เอาการ์ดวางหลังเกียร์เงี้ยแล้วกดสตาร์ทได้เลยเดี๋ยวต้องลงทะเบียนกับกุญแจตัวนี้ก่อน
อ๋อ แต่ต้องเอาการ์ดนี้ไว้ในรถถูกไหมคะ
ในรถเฉพาะตอนสตาร์ทนะครับแล้วก็พอดับเครื่องอะไรเอาออกจากรถนะไม่งั้นเดี๋ยวมันรถมันไม่ล็อก
อ๋อค่ะ อ๋อโอเค ได้ค่ะได้
ไว้สำหรับพวกแบบประมาณช่วงฉุกเฉินลืมกุญแจอะไรเงี้ยเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์แทนบัตรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคอันนี้ก็คือเขาเลิกผลิตแล้วแต่เราได้ถูกไหมอ๋อก็คือเป็นโชคดี
อ่าใช่ ใช่
<laughs> เป็นโชคดีของเรา
ใช่ใช่เลิกผลิตไปพอดีก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวยังไงลงทะเบียนให้แล้วเดี๋ยวจะสาธิตการใช้เพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าที่
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับเขาจะแนะนำการใช้ทั้งหมดทั้งคันเลย
โอเค ได้ค่ะโอเคค่ะ
งั้นโชคดีได้ที่ก็เอาคีย์เดี๋ยวผมดูที่มี
เฮ้ย
wireless charge ปะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าตัวนี้คือ full option ครับไม่โดนตัด option มี
โอเค
lumbar support ให้ด้วย ดันหลัง
อืม
ตรงนี้จะเป็นปุ่มดันหลังครับ เลื่อนตำแหน่งบนหลังได้ ตรงนี้จะดันเวลาขับมันจะได้ไม่เมื่อย
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นตัวหิ้วปีกตรงนี้นี่เราให้ไปกระชับกับตัว
อืม
เวลาขับรถจะได้ตัวเราจะไม่ไหลไปทางไหน
โอเค อ๋อโอเคค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> ตื่นเต้นมากคือเป็นรถตัวเองแล้วก็แบบหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะทุกคน
สื่อ
คือแบบปลื้มปริ่มมากค่ะ
คอนเกจ้า เลิศค่ะเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆเป็นไงบ้าง
สวย
ใช่ไหม
สวย
ไปดูรถสิ สวยเขาชอบเขาชอบ ชอบไหม
ชอบแต่ว่าเสียดายเงิน
ชอบแต่ว่าซื้อได้เงิน อันนี้ก็ไม่เอานะ เดี๋ยวอันนี้คือเรารอรับรถนะคะ ยังไม่ได้เลิกก็เลยต้องมาถ่าย รถก่อน แต่ข้างในคือสวยมากคือแบบมีการเล่นแบบตรงเนี้ยเพราะปกติมันไม่ใช่สีนี้ แล้วก็มีพี่เขาติดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องท้ายรถแต่เราน่าจะมองไม่เห็นนั่นไง ฝั่งนู้น สีแบบสวยมากสีแบบเป็นแบบออกขาวมุกนะคะทุกคนแบบคือสวยจริงๆอ่ะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่น BMW 330e M Sport นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่นเลย ซึ่งที่ชอบอ่ะชอบตรงนั้นที่เป็นสีน้ำเงินอ่ะ คือชอบมากแล้วมันตัดกันมากเลยอ่ะมันตัดกับสีดำแบบ มันหรูหราหมาเห่าชิกระเดลดอกแดกมากนะคะทุกคน เราจะพามาดูภาย ข้างหลังกันนะคะ คือแบบรถกว้างมาก กว้างจริงอะไรจริง ฝั่งนั้นก็คือรอรับรถเหมือนกันพี่เขาบอกว่าวันนี้มีรับรถ3คันด้วยกันค่ะทุกคนแบบเลิกมันดีอะเนาะมันก็เลยต้องแบบมีแต่คนอยากรับรถวันนี้ ดูสิ ซึ่งรุ่นของเรานะคะเปิดสลูปได้ แล้วก็สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ตัวชาร์จไฟฟ้าของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูการรับรถของเรานะคะว่าจะมีอะไรบ้าง <laughs> ตื่นเต้น นี้เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เราตอนนี้นะคะเรารอเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มานะคะทุกคน เพื่อที่เซ็นสัญญา ใช่ไหมคะ
เซ็นสัญญาเพิ่มเติมก่อนรับรถครับ
เซ็นสัญญาเพิ่มเติม
ได้
<laughs> ตอนนี้คือแม่หาหวยอยู่ที่เลขกุญแจ ก็คือมันไม่มีหวยในเลขนะคะ ก็คือได้แค่ป้ายทะเบียนแดง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปถ่ายรูปคู่กับรถนะคะ ซึ่งที่เขามีอันนี้ให้ ซึ่งเขารู้ได้ไงว่าเราชอบสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ซึ่งมันเก๋มากนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ วันนี้เราจะมีเช็คแชมเปญนะคะทุกคน เดี๋ยวรอพี่เซลก่อน พี่เซลไปทำธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขามาค่ะ ฉันเหมือนเจเจปะ
เหมือนค่ะ
ซินเจียยุกี่ซินนี่หัวชายจ้า
รอรับอั่งเปาค่ะ
ตัวตัวกาย <laughs> ลูกครึ่งจีนนะ ลูกครึ่งจีนลูกครึ่งจีน
อันนี้คุณพ่อนะ
อันนี้ลูกครึ่งจีนแต่หน้าไม่เหมือนจีนเลย จีนใต้จิ๋มค่ะ ตอนนี้เราก็รอเวลานะคะทุกคน เพื่อที่จะบีบแตร3รอบบีบแตรไหม เลิกแล้วค่ะ 9:09 น.ค่ะทุกคน
เดี๋ยวออกก็เอาหน้ามาเจอกันแค่เนี้ยออกพร้อมกันเนี่ย
<laughs> แล้วเราก็จะมูฟไปตรงนู้นนะคะ เพื่อรับรถค่ะ ตอนนี้นะคะเรารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ปอนด้วยนะคะที่ดูแลอย่างดีนะคะ ใครนะคะที่อยากจะซื้อ BM นะคะ แนะนำพี่ปอนได้เลยค่ะ สาขานี้นะคะอยู่ใกล้ฟิวเจอร์ค่ะ
ใช่ครับหลังฟิวเจอร์เลยครับยินดีมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถไปเจิมต่อที่วัด ป่าคลอง 11 นะคะ แล้วตามกันมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เอารถมาที่วัดแล้วนะคะ วัดประสิทธิเวชนะคะ คลอง 15 โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอพระอาจารย์อยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นการเตรียม ก่อนที่ พระสงฆ์จะมา เจิมรถนะคะทุกคน หลวงพ่อมาแล้วนะคะ ปาด แห้งมาก ก็คือแบบพอเจิมรถเสร็จก็คือลมแรงมาก ดูสิ ใบไม้ก็ปลิวแรงมาก แสดงว่ารถเราต้องขังแน่ๆค่ะทุกคน รถเราต้องขัง <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ถวายสังฆทานต่อค่ะ ข้างใน เดี๋ยวไปถวายสังฆทานกันค่ะ ปลากระกบเหรอ
บอปลาก็ปลาตัวนี้
อีกบ ไป เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันค่ะ มีปลา มีกบ มีเต่า มีหอย มีทุกอย่าง เอามาโชว์ก่อน เอามาโชว์ ให้แม่โชว์ค่ะ หนูไม่โชว์ค่ะ หนูกลัว หนูกลัวค่ะ ไปค่ะ ไป มานั่งกันเบิด สาธุ ทำบุญเริ่มขัน สานาพอกันอีก
พอกันอีกแล้ว
รวยรวยน้ำกันด้วยสานา สานารวยน้ำกันเป็นหมู่กัน วันนี้ภารกิจก็จบแค่นี้นะคะทุกคน ซึ่ง EP ต่อไปนั้นจะเป็นอะไร รอติดตามได้ที่ช่องมะจัดให้ Channel ค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย